สวัสดีครับ ผมจักรพันธ์ สุขกิจสันติชาติ เจ้าของเว็บไซต์ เจ จิวเวลรี่ไทย ดอท คอม ครับอีกหนึ่งผลงานนะครับ ก็เป็นพลอยเพทายสีฟ้านะครับ คู่นะฮะ แล้วก็เนื้อสะอาดมาก เนื้อแก้ว เนื้อใสนะครับ เป็นแหวนค่อนข้างจะวัยรุ่นหน่อยนะฮะ ครับ ก็มีเยื้องแล้วก็มีเพชรนิดหนึ่ง สามสี่ เม็ดนะครับ ก็ออกแบบเรียบง่ายครับ เหมาะสำหรับวัยรุ่นก็ดีนะฮะ ครับอีกหนึ่งผลงานนะครับ จากเจจิวเวลรี่ไทย ครับ ตัวตัวตัวแหวนก็เป็นทรงเดี่ยวเรียบง่าย ครับ ข้อมูลก็อยู่ในเว็บไซต์เรียบร้อยนะฮะ ถ้าใครจะดูรายละเอียดก็ดูที่เว็บไซต์ได้ครับ ครับก็จะนำเรียนเสนอเกี่ยวกับข้อมูลของสีนิดนึงแล้วกันนะครับ ส่วนสีฟ้านะฮะ คือสีฟ้าหรือสีคราม สีฟ้าเป็นสีแห่งสติปัญญา แล้วก็มีคุณสมบัติในการดึงเอาความปรารถนา และความหวังออกจากจิตใต้สำนึก ช่วยผลักดันจิตใจให้ฟันฝ่าอุปสรรค และก็เพื่อบรรลุสู่เป้าหมายของชีวิต ลดความสับสนในจิตใจ ก็เป็นสีเป็นที่เป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะและก็ความมั่นคง แต่แฝงไว้ด้วยความอ่อนโยน สามารถเปิดประตูแห่งญาณอย่างรู้ได้ และก็กระตุ้นให้นำความรู้สึกภายในจิตใจ มาพิจารณาร่วมกับเหตุผลและความเป็นจริง สิ่งที่เกิดขึ้น เป็นสีที่เรียบง่ายเย็นๆนะครับ จึงช่วยในการป้องกันเชื้อโรค สมานบาดแผลที่เกิดขึ้นจากความร้อน เช่นไฟไหม้น้ำร้อนลวกเป็นต้น รวมทั้งการลดไข้ด้วย ครับวิธีใช้ก็นำไปแช่ในน้ำแล้วก็มาดื่มกินได้นะครับ พลังของสีก็จะเข้าสู่ตัวเรา แล้วก็รักษาแผลหรือว่าอาการต่างๆของโรคของเรา ครับอันนี้ก็คือความรู้ที่ผู้รู้ก็ได้เขียนในตำรา แล้วก็บอกกับเรานะฮะ ด้านหน้าชาติสีฟ้าก็ได้แก่ความมารีน เทอร์ควอย โมลา เพทาย ครับพลอยที่เราได้เห็นอยู่ณเวลานี้เป็นพลอยเพทายนะครับ จากกัมพูชา ซึ่งเป็นพลอยเนื้อใสเนื้อแก้วนะแล้วก็มีไฟในตัว ส่องขึ้นแดดเนี่ยไฟชัดเจนเลยครับ ครับ ผู้ที่สนใจก็ติดต่อโดยตรงครับผมจักรพันธ์ สุขกิจสันติชาติ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สอง แปด แปด หก แปด เว็บไซต์ เจ เอส ขีดกลาง จิวเวลรี่ไทย ดอท คอม ครับวันนี้ก็ขอนำเรียน ผลิตภัณฑ์แต่เพียงเท่านี้ครับ ครับขอบคุณมากครับ